ดีค่ะ ตอนนี้เป็นคลิปที่สองเริ่มต้นโดยคุณยาย คุณยายอะไรคะ
ยายกิมหวนแม่จันสี
อากิมหวนค่ะ
แก้วร้านแม่กิมหวนไหมไทย
เนียงเอาเนียงสรันมองมองสรันเนียงอย่างทมสรันกระมุมสกราวรักสาวบ้านนาไปไหนมาจ้าน้องจ้าตัวนางโฮโอ้โหสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรนำเสนอคะวันนี้มีเป็นครอบครัว family เนาะ
โอ้นี่ในลายลูกนี่ขอเจ้านี่นี่
นี่ค่ะลายขอเจ้าฟ้าเยอะมากเลย
จ้าขอเจ้า
คุณผู้ชมที่เป็นคนสุรินทร์นะคะลายขอเจ้าฟ้าให้ใส่ทุกวันอังคารนะแล้วก็ใส่ผ้าไทยทุกวันศุกร์
ขายดีมากเลยนี่เหลือผืนหนึ่งอ่ะขาย
อ๋อ สวัสดีค่ะท่านชื่ออะไรลืมชื่อละ
สมชายครับ
อาคุณสมชาย
เอฟ ซี ของ
ฮะ
สวัสดี เอฟ ซี ของ
ไกด์แพท
ไกด์แพท
อ่า แล้วเป็นเอฟ
เออ
ซี ไกด์แพทหรือยัง
เป็นแล้ว
เอ๊นี่คุณแม่ลายอะไรคะลายอะไร
เนี่ย อันนี้ลายโคม
โคมอะไร
ระยานี่นี่
โคมระยะหมออ่า นี่นะคะเนี่ย นี่ดูก่อนนะว่ามันร้อยสีพันลายเนาะ
เยอะค่ะ ไม่รู้
คุณสมชายดูนะว่าร้อยสีพันลายมาเลือกที่บ้านเราที่ตลาดนัดดีกว่าเนาะจะได้จับต้องเองเห็นไหมคะมันเยอะมากเลย ไม่รู้จะโชว์ผืนไหนเพราะว่ามันเยอะมาก
โชว์พื้นไหนอ่ะโอนโชว์ลายไหนสวย
อืมเยอะมากจริงๆดูก่อนนะร้านนี้ร้านนี้รวมมูลค่าประมาณหลายล้านบาท
ๆเองนะคะ
นี่นี่นี่ขอขอดูโฮโฮที่มีหน้านาง
อันนี้ ราคาเบาๆสบายสบายนี่แนงสีนี่สวยลาย
โฮที่มีหน้านางนะสวยคุณยาย
จ้าโอ้นี่
โฮโฮไม่ค่อยมีหน้านางซ้ายสุดค่ะซ้ายซ้ายมือหนูค่ะ
นี่นี่นี่
โฮมีหน้านางไม่เคยเห็นอ่ะเออ
ลายตานั่นแหละสวย
โฮมีหน้านางไม่เคยเห็นสวัสดีค่ะคุณพ่อ นี่เป็นเป็นครอบครัว family นะขายตั้งแต่คุณสมชายบอกว่าโตมากับผ้าไหมเลยใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ลูกสาวค่ะลูกสาว นี่ค่ะ คุณพยาบาลใช่ไหมคะ อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 พี่แพทมาทางนี้ก่อนแสงไม่ได้เลยนะ หนูต้องไมเตอร์แสงหนูนะ นี่แสงไม่ได้เลย เพราะว่าเราอยู่ในที่มืด
อันนี้มันเติมบนล่างเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายหามุมก่อนเนาะ
มันมันก็เลยดูเด่นอ่ะ
พี่พี่คะคุณพี่คะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณพี่ใส่สวยมากเลย
ค่ะพอดีแดดนี่มันจะคุ้มค่าฟ้าไหมคะ
ตอนนี้ อ่าโชว์แดดคุณจะขายได้ทันที
น่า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 
โอเคอ่ะพี่หยิบพี่หยิบสายสวยพี่หยิบสายสวย
ค่ะ
นางแบบสายร้อยดาวอ่ามาทางนี้
โอเคแล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่ต้องมายืนกระแดดเหมือนเขาเพราะว่ามันร้อนแล้วแสงมันนี่นี่นะมายืนหน้าร้านตัวเองหนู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  ไปตรงนู้นค่ะ มันไม่ได้เลยแสงมันไม่ได้เลยเพราะว่าอยู่ในร่มแล้วมันทำให้ผ้าไหมไม่ชัดเลย นี่ยืนหน้าร้านในตรงนี้เนี่ยแดด ใส่รองเท้ามาแล้วอ่ะ คุณผู้ชมคะทำไมอันหน้าหนาวที่ร้อนที่สุดเลยตอนเนี้ย นี่นะคะบรรยากาศอยากได้บรรยากาศแบบนี้ต้องมาเดินเองที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ขอเสียงแม่ค้าหน่อยแล้ว เอาไอ้นี่ แม่ค้าไอ้นี่คนเดียวเว้ย <laughs> สวัสดีสิ อ่าน้องแต้มเต้นจากอำเภอลำดวนนะคะ
โอ้สวยนี่สวยลายช้าง
อ่านี่นะคะวันนี้เข้ามาทั้งครอบครัวเลยลูกเล่าลูกเล็กเล็กเล็กแดงหมดเลย นะคะ โอ้โหขายดีขายดีร้านพี่หยิบขายดี อ่า ได้เลิกแล้วคุณยาย คุณยายออกแดดเลยทนนิดนึง ไม่ใช่ค่ะ ด้านนี้ค่ะเออด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ใช่ตรงด้านนี้ลูกตรงด้านนี้จะสวย
เพราะว่าวันนี้แดดร้อนต้องเจอแดด ไหนขอดูโฮโฮโฮผืนนี้ลายอะไรคะผืนนี้ลายอะไร
โอ้ยโอ้ยมาที่มาข้างหน้าเลย
ผืนนี้ลายอะไร ผืนนี้ลายอะไรคะ
อันนี้ลายโคม
โคมระยะบ่
สามเส้น
โคมอะไรคะ
ลาย เจ้าช้างเขานี่น่ะ
โคมตรงตรงตรงกลางอะไรโคมอะไร โคมอะไร
โคมอำพรเขานี่เลย
อ่าใส่คุณคุณยายใส่ชมเป็นนางแบบสิใส่เอวเลย นี่ เนี่ยคนที่ซื้อผ้าไหมจริงๆต้องเป็นยายคุณย่าคุณยายนะคะ
โบราณดั้งเดิม
อ่าเอานางแบบมาตัวนี้เลย
นางแบบเอาหน้านางมาเลย
อ่าหน้านางนี่คุณผู้ชมคะไม่เคยเห็นหน้านางไอ้
เอาเอาหน้านางมาทางนี้
โฮนะเนี่ย เอาไม่ได้ค่ะน้องมาอีกค่ะลูก นี่ ออกแดดนี่ค่ะอ่าจะเห็นว่ามัดหมี่ได้สวยแล้วก็หน้านางได้สวยนะคะ นี่นะคะ เดินไปหน่อยค่ะมาเจอเงาอ่าถ้าอยากดังต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ <laughs> อ่ะคุณพยาบาลใส่เอวใส่เอวครึ่งหนึ่ง โชว์ครึ่งหนึ่งก่อน ไม่โชว์หน้านางก่อนโชว์หน้านางครึ่งหนึ่งก่อน อ่ะคุณแม่สอนหน่อยเร็ว อ่าหันมาทางนี้ค่ะหันมาทางกล้องนี่เร็ว หันมาทางกล้องมานี่คุณผู้ชมผืนนี้นะคะเมื่ออยู่ในนางแบบสวยมากเลยสนใจทักนะคะร้านคุณย่าคุณยายนะคะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะอ่าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าเดี๋ยวตอนนี้นะคะจะไปจัดรายการก่อนนะคะ